สวัสดีครับพี่น้อง นะครับผมเลิกงานมา สิมาแกงหน่อไม้ครับพี่น้อง เนี่ยหน่อไม้เฮา ต้มออกก่อนจักน้ำหนึ่ง จั่งสิใส่น้ำยานางครับผม นี่เครื่องเฮาตำมาจาก แกงใส่เห็ดหูหนู อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังดอกนี่ นี่บักบวบน้อยครับ แกงซดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง เดี๋ยวต้มใบจะครับมันค่อยมาเบิ่ง มาครับพี่น้อง ได้ที่ได้ละ อันนี้บ่ได้ซอย อันนี้เอาแบบ ตอนแบบนี้เลย แกง ซดน้ำมันฮ้อนครับผม ไป เดี๋ยวกินน้ำจักหน่อยก่อน เตรียมตัวแล้วบัดนี้ เนี่ยครับผม แกงหน่อไม้แล้ว ย่างหมูพร้อม หมูเหลือเมื่อคืนสามตอนนี่ เนี่ยเห็นบ่ หน่อไม้แกงไว้ในบ้านนะ อันนี้มาย่างหมูก่อน หมูเหลือเมื่อคืนครับ สามตอน เหมือนเดิม เปีย อายไงเพิ่น นี่ มายองเบิ่งกันนะ
เอาแบบเปรี้ยวๆ เนาะ
นี่ครับ หน้าเพิ่น สุดยอดครับผม ผู้ใดสนใจขนมจีน หรือว่ากล้วยทอด บ้านเก่าซอย 12 ครับผม ก่อนฮอดตลาดซ้ายมือ
ไป แข่งละ
แซ่บไปแต่ไหน นะครับผม ใส่น้ำยานางแล้วเรียบร้อย น้ำยานาง น้ำปลาแดก สีก็เป็นตาเข้มเลยล่ะ <laughs> แกงหน่อไม้ครับผม แซ่บๆ เหมือนกันครับ เลี้ยงหุยๆ เนี่ยครับผมพี่น้อง ใส่เห็ดแล้วบวบ ใส่เห็ดใส่บวบเลยครับผม เห็ดหูหนูมาบวบ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังนี่ บ่รู้จัก มาครับมา ซดฮ้อนนำกัน พี่น้องบ้านเฮา เดี๋ยวรอบวบสุกจักหน่อย เห็ดสุกจักหน่อยครับผม ใส่ผักอีตู่กินได้เลย พี่น้องมาแล้วนะครับผม ใส่ผักขาพร้อม ใส่ใบอีตู่หอมๆ บัดนี้ เบิ่งแหน่ไป เนี่ยครับผม ใส่ผักขา ผักอีตู่ หอมห่วยๆ พี่น้อง อยากพากเลย แกงหน่อไม้เฮา โถ่ ควันหินๆ สุดยอดครับผม หอมห่วยๆ เนี่ย หมูย่างเฮาก็เรียบร้อยแล้ว